สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวแล้วก็พากย์เป็นตัวละครอะไรบ้างครับเชิญ
โอเคเริ่มจาก
ดรพลัง
ดรพลังโลกศิลป์ครับพากย์เป็น นักวิจารณ์ในเรื่องครับ
เสียงประมาณไหนคะ
เสียงประมาณแบบคนแก่ครับ คนแก่แบบไม่80นะครับประมาณ60 ถึง 70ผมว่างั้นครับ
แป้งซีบีค่ะพากย์เป็นน้องไมโลค่ะ เสียงสวัสดีประมาณไหนคะ จะเป็นเด็กผู้ชายค่ะน่ารักน่ารักขี้เล่นค่ะ
สวัสดีค่ะ บีมค่ะ BeamSensei ค่ะ พากย์เป็นน้องแคลร์ค่ะ เสียงเล็กๆ น่ารัก
ประมาณไหนประมาณไหน
เล็กๆอะค่ะ
เอ้ยต้องรอดูใช่ไหมคะ
ต้องรอดูค่ะ
สวัสดีค่ะมิวสิกค่ะพากย์เป็นราชินีค่ะ ความลับเหมือนกันค่ะรอบนี้ให้รอชมค่ะ
เป็นไงแต่ละคนจริงๆก็คือไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมแต่มีดรพลังอาจจะเป็นครั้งแรกใช่ไหม พูดถึงรุ่นพี่ก่อน ภาคปกติแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอ๊ะ สำหรับเรื่องนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้พากย์เป็นตัวที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือเพราะปกติไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือแต่รอบนี้ต้องมาพากย์เป็นคนที่แบบว่าโตแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับโดราเอมอนอีกครั้งค่ะ
ก็ มีประสบการณ์ผ่านมาหลายหลายเรื่องพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกที่ได้พากย์ในจักรวาลโดราเอมอนดีใจมากค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างได้ภาค
ดีใจที่สุดแล้วค่ะ เหมือนแบบชีวิตเราแบบว่าเป็นหนึ่งความสำเร็จในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
ชีวิตนะครับ
ของหนูคือตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าครั้งนี้ได้พากย์เป็นเด็กผู้ชายครั้งแรกค่ะ แล้วก็เป็นอะไรใหม่ ๆ มาก ๆ เลยค่ะ
ความยากง่ายในการพากย์เป็นสิ่งผู้ชายเป็นยังไง
คือความยากของน้องก็คือน้องจะมีความเป็นแบบว่า เป็นเด็กน่ารักน่ารักเก็บตัวค่ะ แล้วก็เป็นคู่จิ้นกับน้องแคลร์ที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้ด้วย ก็คือต้องมีความแบบล้อกับน้องด้วยค่ะ
ดรพลังครั้งแรก
ครับ
เลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ครั้งแรกภาคภาษาไทยผมรู้สึกมันก็ยากนะแต่ว่ามันก็เป็นภาษาบ้านเกิดผมอะเอาจริงมันก็ได้อยู่แล้วด้วยการที่เราแบบ เรามีเซนส์ด้านภาษาสูงเพราะว่าเราเรียนพวกเวลามันใช้ภาษาอิตาเลียนฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยแล้วมันก็แบบ get ในภาษาได้เร็วซึ่งเป็นงานของผมแล้วละครเวทีเป็นงานที่เราใช้ภาษาจีนบ่อยแล้วเรารู้หลักการในการใช้ภาษาในการแสดงเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอาวุธที่เรามาใช้ในงานนี้ได้ครับ
เรียกว่าครั้งเดียวผ่านเลยไหมฮะ
มันก็ไม่ถึงกับครั้งเดียวครับแต่ว่ากำลังจูนอยู่พอจูนถึงแล้วอ่ะมันก็จะแบบสำเร็จด้วยความรวดเร็วครับ
เป็นไงพี่เราเห็นพี่ดรพลังป้าเป็นยังไงบ้าง
เซอร์ไพรส์ค่ะเพราะปกติเราจะคุ้นกับภาษาจีนของพี่เขามากกว่าแต่ว่าครั้งนี้พอเป็นภาษาไทยก็คือควบกล้ำแบบชัดเจนมากจนแบบรู้สึก อึ้งในทั้งแบบพลังเสียงแล้วก็ทั้งภาษาการออกเสียงค่ะ
แอบ spoil นิดนึงว่าได้ภาพต่อจากพี่เขาค่ะ ตอนที่อยู่ในห้องพากย์ทรงพลังมาก
เป็นไงเราได้ฟังเสียงน้อง
เพราะผมยังไม่ได้ฟังครับเพราะว่าตอนที่ผมพากย์นี่ผมน่าจะแรกๆเลยครับ
ยังไม่เจอ
เพราะว่ายังเป็นภาษา original อยู่เลย ผมก็เลยยังไม่ได้ยินเสียงของน้องๆ เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะฟังมากเลยครับ
ๆเรียกว่าวันนี้มาดูด้วยกันแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นงานสามสาวเราจะได้ดูด้วยกันวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
อยากฟังเสียงทุกคนค่ะ อยากรู้ว่าเขาพากย์เป็นราชินีเป็นยังไง อยากรู้เสียงเด็กผู้ชายเป็นยังไง อยากฟังเสียงตัวเองด้วยตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ
sample สักเล็กน้อยได้ไหม
ไม่ได้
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 ต้องไปรอดูในโรงเท่านั้น
อวยพรในส่วนของโดราเอมอนครบรอบ birthday ด้วย accessory
ก็ครบรอบ 45 ปีนะคะ ของโดราเอมอน The Movie นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าโดราเอมอนเนี่ยเขาเป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่คนดูก็ดูกี่รอบก็สนุกทุกรอบนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ คนอย่างพี่บีมเนี่ยได้แรงบันดาลใจในการเรียนภาษาอังกฤษด้วยไอ้ดีภาษาจีน
ใช่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเอาไปแล้วไปแล้ว
เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่อย่างของแป้งเนี่ยก็เหมือนรู้สึกว่าอยากพากย์เสียงเพราะโดราเอมอนเหมือนกันค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆบ้างเชิญชวนมาดูโดราเอมอนภาคนี้
มันสนุกมากค่ะ อยากให้มาดูเปิดโลกศิลปะของเราด้วย
เป็นการผจญภัยที่สนุกมากๆ
จริง
ทุกๆปีจะสนุกยิ่ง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 ขึ้นไปค่ะ
ผมว่าแบบโดเรมอนเป็นแบบเป็นแมวที่ทุกคนน่ะอยากได้เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นแต่ว่าในใจของทุกคนน่ะย่อมมีโดเรมอนที่อยู่เป็นเพื่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกท่านมาดูเพื่อนซี้เพื่อนเก่าของทุกคนด้วยกันนะครับ
เย้
อ้าวเขาจบสวยมากเลยนะคะแย่แล้ว ได้ค่ะ ก็สำหรับสิ่งนะคะโดราเอมอนก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่อยู่กับเรามาโดยเสมอ แล้วเขาก็มักจะหยิบเรื่องราวเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรามาเล่าใช่ไหมคะ กับครั้งนี้ก็เหมือนกัน 45 ปีค่ะ เราก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวของภาพวาดที่เป็นสิ่งที่เด็กทุกคนมักจะรักแล้วก็หลงใหลในภาพวาดอยู่แล้ว ก็ขอให้ทุกคนมาร่วมท่องผจญภัยกับโลกภาพวาดไปด้วยกันนะคะ
เชิญชวนมาดูภาคไทยเวอร์ชันภาคไทยด้วย
ใช่ค่ะดูภาคไทยค่ะ
ค่ะอย่าลืมมาดูนะคะพากย์ไทยนะคะโดราเอมอน
มาก
The Movie เรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะค่ะ
เชิญดูพากย์ไทยด้วยนะครับ
เย้
มาดูพากย์ไทยกันเยอะๆนะคะ
เข้าฉายวันที่
9 ตุลาคมค่ะ
9 ตุลาคมครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ